นะคะที่ อยากจะกลั่นของตัวเองก็สามารถทำได้นะคะไม้ใน สี่ถึงห้า ปี เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะพบกับช่องป๊อบปี้วิถีชนบทอีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะเราก็จะมาตอบคำถาม เอฟ ซี นะคะพอดีว่ามี เอฟ ซี ถามมานะคะว่าไม้กฤษณานะคะหรือไม้หอมกี่ปีเราถึงจะเริ่ม กระตุ้นสารได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมของเรานะคะ อันนี้ในสวนของเรานะคะคือไม้สี่ปีเข้าปีที่ห้านะคะเดี๋ยวเราไปชมนะคะ ต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ ต้นที่เราจับนะคะ ไม้สี่ปีถึงห้าปีนะคะ ก็สามารถที่จะกระตุ้นสารได้นะคะ ในกรณีที่ไม้เราต้นโตแล้วนะคะอย่างอย่างต้นที่เราไปจับเมื่อกี้นะคะก็อยู่ที่หน้าเจ็ดนะคะ อันนี้ถ้า เราร้อนเงินนะคะเราไม่มีเงินใช้เพราะว่าเราลงทุนปลูก ไม้กฤษณาไปแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเบิกตรงเนี้ย เบิกธนาคารต้นไม้ของเรานะคะได้นะคะ เขาสามารถทำเงินให้เราได้นะคะแต่ ถ้าเรายังมีไม้ที่ทำอยู่ข้างนอกอย่างเช่นเราไปซื้อนะคะเราไปซื้อจาก เกษตรกร ชาวสวนที่ปลูกไม้กฤษณาที่ไม่ได้กลั่นเป็นน้ำมันเองนะคะอันนั้นนะคะ เราก็ไปซื้อแล้วก็ไปกระตุ้นสารนะคะเดี๋ยวก็นำมากลั่นนะคะแต่ยัง ถ้าสมาชิกท่านใดนะคะที่ อยากจะกลั่นของตัวเองก็สามารถทำได้นะคะไม้ใน สี่ถึงห้า ปี ทำได้นะคะ ถ้าไม่มีตังค์เออ เราถึงบอกว่าไม้กฤษณาเป็นพืชบำนาญนะคะเป็นพืชที่สามารถเลี้ยงเราได้ถ้าเรายังหากินที่อื่นหรือทำงานโรงงานนะคะทำงานโรงงานมีรายได้ประจำนะคะมีเงินเดือนกินอยู่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องนำมากั่น นะคะก็ยังไม่ต้องทำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราร้อนเงินเออเราก็มาทำจากตรงนี้นะคะอันนี้เพราะว่าเราลงทุนไว้แล้วนะคะเราก็นำไปกั่นก็สามารถที่จะทำเงินให้เราใช้ในช่วง จังหวะที่เราเดือดร้อนได้นะคะ เออเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะไม้ของเรานะคะ นี่นะคะ มาดูต้นนี้นี่คือหน้าเจ็ดแล้วนะคะ เราสามารถเลือกทำได้นะคะ ทำได้หรือไม่ได้อยู่ที่เราดูแลนะคะ อันนี้ไม้สี่ปีเข้าปีที่ห้าก็อย่างที่บอกว่า เรา มีการปรับค่าดินนะคะแปลงนี้เรามีการปรับค่าดินโดยการใส่ไดโลไมต์นะคะห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่นะคะแล้วก็ เราใส่ขี้ไก่ ไว้นะคะหมักปรับปรุงดินไว้หนึ่งปีนะคะ เนื่องจากพื้นที่ตรงที่เราปลูกตรงนี้เมื่อก่อนเป็นป่าหญ้าคานะคะ เห็นไหมคะป่าหญ้าคาเราไม่มีแล้วนะมีแต่ต้นไม้หอมหรือต้นกฤษณานะคะ นะคะอย่าง อันนี้อยู่ในแถวเดียวกันใช่ไหมคะ ต้นขวามือเห็นว่าขวามือจะต้นเล็ก อ่าพอมาซ้ายมือต้นใหญ่ ต้นซ้ายมือต้นใหญ่นี่สามารถที่จะทำการกระตุ้นสารได้แล้วนะคะ ต้นเล็กนะคะเราก็ยังไม่ทำนะคะเราก็เลือกนะคะเลือกทำแต่ต้นใหญ่ ก่อนนะคะ เดี๋ยวพอเราทำต้นใหญ่ออกทีนี้ ต้นเล็กเดี๋ยวเขาก็โตนะคะเราก็บำรุงนะคะ ใส่ ปุ๋ยนะคะใส่ขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่ปีละสองครั้งนะคะปลายฝน ต้นฝนกับปลายฝนนะคะ แล้วก็สลับกับปุ๋ยเคมีนะคะอันนี้เราปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่โตเร็วนะคะ ถ้าเราปลูกตามธรรมชาติได้ไหม ปลูกตามตามธรรมชาติได้นะคะแต่เขาจะโตช้านะคะก็เหมือนอย่างคนเราที่ไม่ได้กิน อาหารที่ครบห้าหมู่ก็จะทำให้ โตช้านะคะเมื่อไหร่ที่เราบำรุงดีนะคะกินอาหารครบห้าหมู่ต้นไม้ก็จะโตเร็วสามารถทำเงินให้เราได้เร็วนะคะ จากเมื่อก่อนที่ยังไม่เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็สามารถที่จะบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยนะคะว่าไม้กฤษณาก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำเงินเลี้ยงครอบครัวได้ดีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะท่านจะต้องไปค้นหา ตัวตนของท่านนะคะว่าถนัดทางด้านไหนนะคะ แต่จากที่ประสบการณ์ที่ เราทำมาก็ นานนะคะตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นพ่อยันตกมา ถึงรุ่นลูกนะคะ อาชีพ นี้นะคะมีคนทำน้อย นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยง ครอบครัวได้นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้อะไรเลยเป็นอาชีพที่ง่าย กว่าเพื่อนไม่หนักไม่ลำบากเท่าเพื่อนนะคะอย่างปลูกมัน เนี่ย ก็จะลำบากนะคะหนักเหนื่อยด้วยนะคะแต่อาชีพทำไม้กฤษณาเนี่ยนะคะ ก็จะ ในความรู้สึกของเราเราว่าสบายกว่าทุกอาชีพนะคะ เออเราก็มีปลูก ทุเรียนแซมนะคะ ต้นสองต้น ไม่ได้เน้นนะคะ นี่นะคะ ก็ เนี่ย ต้นพวกนี้ก็สามารถที่จะกระตุ้นสารได้เลยนะคะถ้าเราไม่มีเงินเออถ้าเรามีเงิน เหลืออยู่เราก็ยังไม่ต้องทำนะคะก็ ดูแลเขารักษาเขาไว้ให้เขาโตนะคะ นี่นะคะ หน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะหน้าหกหน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะ ก็สามารถ ที่จะทำได้นะคะ ก็ ดูคลิปแล้วนะคะถ้า มีคำถามหรือไม่เข้าใจนะคะให้เข้ามาคอมเมนต์ไว้นะคะหรืออยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับ ไม้กฤษณาตรงไหนนะคะไม่เข้าใจก็ให้เข้ามาคอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวเราจะ เข้ามาตอบคำถามของทุกๆท่านนะคะ ในตอบคำถามในส่วนที่ เราสามารถที่จะให้ความรู้ตรงนั้นได้นะคะแต่ถ้าตรงไหนที่ไม่ได้ก็ต้องขอเวลาเพื่อไปศึกษาค้นคว้า นะคะ แล้วเราก็จะได้มาตอบคำถามของทุกๆท่านได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ